มารับลมเย็นๆด้วยกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ ที่นี่กรุงเทพมหานครนะคะ ที่ถนนทรัพย์ค่ะ เป็นที่ทำงานของกุลธิดานะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมารับบรรยากาศชมบรรยากาศท้องฟ้าสวยงามเลยนะคะ ลมแรงเนาะค่ะ ใบหางนกยูงเนาะค่ะ พริ้วไหวสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็ที่นี่ก็โชคดีมีต้นไม้ให้ความสดชื่นสบายตานะคะ กุลธิดาก็สวัสดีทักทายท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ กุลธิดาก็ขอขอบคุณการติดตามรับชมนะคะ กุลธิดาก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่องกุลธิดาสาวดอกหญ้าในป่าปูนนะคะ